สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจ จำกัดมหาชน
สื่อในท้องถิ่นของอินเดียรายงานหลังจากที่มีคลิปที่กำลังเป็นกระแสอยู่ในขณะนี้ได้แสดงให้เห็นถึงความเฉลียวฉลาดของสุนัขตัวหนึ่งหลังจากที่กล้องวงจรปิดในบ้านหลังดังกล่าวได้บันทึกภาพเหตุการณ์สุนัขตัวหนึ่งขณะที่กำลังนั่งอยู่บนเปลได้สังเกตเห็นสายไฟที่ต่ออยู่กับสกูตเตอร์ไฟฟ้าเริ่มมีประกายไฟลุกไหม้ขึ้นจากนั้นสุนัขตัวดังกล่าวจึงค่อยๆเข้าไปคาบสายไฟเพื่อดึงปลั๊กไฟที่เชื่อมต่อกับสายไฟออกจากคลิปจะเห็นได้ว่าสุนัขตัวนี้ได้ใช้ความพยายามอย่างต่อเนื่องจนสามารถถอดสายไฟออกได้ซึ่งการกระทำดังกล่าวได้ช่วยป้องกันการเกิดเพลิงไหม้จากไฟฟ้าที่อาจเป็นอันตรายต่อครอบครัวและบ้านได้อย่างไรก็ตามจากความกล้าหาญของสุนัขตัวดังกล่าวส่งผลให้มันได้รับคำชื่นชมไปทั่วทั้งโซเชียลโดยมีการกดไลค์และกดแชร์คลิปดังกล่าวอย่างต่อเนื่องอีกด้วย